โครงการพัฒนาต่างๆที่มันถูกผลักดันมานะมันไม่ได้ตัดสินใจจากความรู้มันตัดสินใจจากอำนาจในการตัดสินใจคืออำนาจในการตัดสินใจอยู่กับใคร ใช่ไหมฮะมันก็จะเกิดโครงการพัฒนาแบบนั้นโดยเฉพาะความรู้จากฝั่งเรานะความรู้ของพวกเราความรู้ของฝ่ายประชาชนเนี่ยมันไม่สามารถไป มีส่วนร่วมในการตัดสินใจที่จะให้มีโครงการหรือไม่มีโครงการได้เลยใช่ไหมฮะแต่ความรู้ของเขาเนี่ยเขาก็ประดิษฐ์วาทกรรมความรู้ขึ้นมาเป็นความรู้จอมปลอมคือสร้างข้อมูลเท็จขึ้นมาเหมือนที่เราเห็น EIA ร้านลงร้านลาบอะไรต่างๆเต็มไปหมดนะฮะมันไม่ได้เป็นข้อเท็จจริงแต่เขาก็จะบอกว่าความรู้เหล่านี้เป็นความรู้ของผู้เชี่ยวชาญ แต่ประชาชนมันป.3 ป.4 ใช่ไหมฮะมันไม่ได้มีความรู้อะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับที่จะมาทัดเทียมเขาได้ดังนั้นโครงการพัฒนามันไม่ได้ตัดสินใจจากความรู้มันตัดสินใจจากอำนาจในการตัดสินใจ สิ่งที่เราต้องคุยก็คือต้องคุยว่าอำนาจการตัดสินใจมันสมควรย้ายข้างอย่างไรนะดังนั้นสมมติถ้าจะต้องคุยกันเรื่องกลไกของ การมีส่วนร่วมที่เรากำลังคุยกันจะหากลไกนู้นกลไกนี้ที่ให้มันดีขึ้นต่อสังคมนะ ผมว่าประชาชนก็คงเชื่อใจได้ในระดับหนึ่งให้ความสำคัญได้ในระดับหนึ่งแต่จะต้องไม่ฝากผีฝากไข้กับกลไกเหล่านี้ให้มากนักเสมือนว่า ช่วยทำแทนฉันหน่อยนะครับดังนั้นอีกส่วนหนึ่งที่มันสำคัญมากที่ผมคิดว่าจำเป็นต้องควบคู่ไปกับไอ้เรื่องการมีส่วนร่วมก็คือว่า คือกฎหมายต่างๆที่ต้องสนับสนุนใช่ไหมฮะอำนาจและหน้าที่ในการต่อต้านการพัฒนาเนี่ย มันจะต้องเข้าไปอยู่ในรัฐธรรมนูญต้องถูกปกป้องและคุ้มครองไว้